โอเค เอ้ย
พอดีละปอ เฮ็ดหยังเด้อนี่
โอ้ย เล่นเกม หยังแม่
อันเบิ่งโทรศัพท์ให้แม่เนี่ย
มันเป็นอิหยัง
ห่วย มันจั่งไหนจั่งเป็น บ่แม่นชื่อแม่ซะเด้ เดี๋ยวมันคือเป็นจั่งซี้ แม่ ให้นี่แม่
หน้าก็หน้าเจ้าอยู่เด้ล่ะ
แม่นอยู่ แต่ว่ามันเป็นอีหยัง มันคือเป็นชื่อว่า อัน อิหยังน้องไอ้ว่าซั่น โอ๊ย มันตายไปไสล่ะ
เด้ มึงดู
นี่ นี่ นี่
หน้าเจ้าของอยู่ แต่ว่ามันชื่อเจ้าของ
บ่ บ่ บ่
โอ้ย บ่ได้ไปร้อยเปลี่ยนอีก ว่าแม่นหลานเจ้าหั่นบ่
ย่านแม่นอยู่เด้อ แม่ไปนึ่งข้าว มันก็สิเอาไปเล่นก็บ่จักบุ อันละบาดเฮาสิเฮ็ดจั่งใดเหรอ เฮาสิไปเปลี่ยนเป็นชื่อคืนคือเก่าหั่นแหม
เปลี่ยนชื่อเฟซ
แม่น
ห่วย ยากอยู่เด้อ
ห่วย มันยากปานนั้นพุ้นบ่เดี๋ยวนี้
ยากกันแล้ว เจ้าพู้น ต้องได้เข้าไปอำเภอพู้น ไปเปลี่ยนชื่อหั่น
ไปอำเภอ
แม่น กะเตรียมบัตรประชาชน สำเนาทะเบียนบ้าน
เออ
สูติบัตร
ห่วย
พู้นแล้ว ไปให้เขายื่นเรื่องให้พู้นแล้ว เปลี่ยนชื่อเฟซเด้อบางสิ
ป๊าด มันก็ยากปานนั้นพุ้นหวา
ว้าย มักง่ายได้บ่เนาะ จั่งซั่นล่ะให้แต่ผู้อื่นเล่นเห็นบ่ เป็นหยังมามันแก้ยากคือหยังนี่
แม่มึง มื้อนี้ก็วันเสาร์ มื้ออื่นวันอาทิตย์ มันก็สิอีกสองมื้อพุ้นตั๊วจั่งสิได้ไปเนาะ
แม่น เออ เออ ลืม ลืม
หยัง
รูปถ่ายสองนิ้วพร้อม ไปนำ
แม่น
เพราะว่าต้องยืนยันตัวตนเด้ว่าแม่นของเจ้าแท้บ่
สิได้ถ่ายรูปไปอีก
ก็เอาไปถ่ายไว้โลดมื้อนี้ เขาเปิดอยู่ดอกวันเสาร์
คือเฮ็ดเส้นกูคักแท้ว่าหลานว่ะ
บอกแล้ว ยาก
ตาย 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 คันซั่นก็ขอบใจหลายๆ เด้อ ที่แนะนำน่ะ
ครับ ครับ
โอ้ เนาะ
เข้าไปเด้อแหละ
เอาไปเลยแม่นบ่
เปลี่ยนอำเภอละ ย่างขึ้นไปกับห้องซ้ายมือหั่น